สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับ นั่นก็คือการปฏิรูปวงการตำรวจไทย ครั้งที่เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยก็ว่าได้ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง แล้วมันมีความหมายอย่างไร เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่ากฎหมายใหม่หน้าตาเป็นยังไง คำถามแรกที่ต้องตอบเลยก็คือ แล้วทำไมถึงต้องปฏิรูปกันครั้งใหญ่ขนาดนี้ล่ะครับ มันมีปัญหาอะไรที่ต้องแก้กันแน่ คำตอบเนี่ยจริง ๆ แล้วมันซ่อนอยู่ในเหตุผลของตัวกฎหมายเองเลยครับ ถ้าไปอ่านดูจะเห็นเลยว่าเป้าหมายหลักๆ ก็คือ หนึ่ง. ต้องการสร้างระบบคุณธรรมขึ้นมา สอง. คือป้องกันการใช้อำนาจแบบผิดๆ แล้วก็ สาม คือต้องทำให้ตำรวจเนี่ยอยู่ในกรอบของจริยธรรมและจรรยาบรรณอย่างจริงจังสักที แล้วทางออกของปัญหาทั้งหมดที่ว่ามา ก็มาในรูปแบบของการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดเลยครับ ผ่านกฎหมายฉบับนี้ พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การแก้กฎหมายแบบเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ แต่คือการล้มกระดานเลย เพราะพรบปี หกสิบห้า เนี่ยเขาไปยกเลิกกฎหมายตำรวจฉบับเก่าปี สี่สิบเจ็ด ทั้งฉบับเลยนะ แถมยังยกเลิกคำสั่งอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องอีกเป็น สิบ ฉบับ เรียกว่าเป็นการวางโครงสร้างใหม่ทั้งหมดกับให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยก็ว่าได้ ถ้าดูตามไทม์ไลน์นี้ก็จะเห็นภาพชัดเลยนะครับว่ากรอบกฎหมายเดิมเนี่ยใช้มาเกือบ ยี่สิบ ปีเต็ม จนกระทั่งปี หกสิบห้า ที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้โครงสร้างใหม่ที่ว่าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง มันทำงานต่างจากเดิมตรงไหน ไปดูกันต่อเลยครับ หัวใจของการปฏิรูปครั้งนี้เลยนะครับ อยู่ที่กลไกใหม่ที่เข้ามาเพื่อกำกับดูแลและตรวจสอบ พูดง่ายๆก็คือการสร้างระบบถ่วงดุลอำนาจนั่นเองครับ โดยเครื่องมือสำคัญก็คือคณะกรรมการหลักๆ สาม ชุด ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ตรวจสอบจากคนละมุมกัน ชุดแรกเลยนะครับ คือกตช หรือชื่อเต็มๆ คือ คณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ ถ้าจะให้เปรียบเทียบคณะกรรมการชุดนี้ก็เหมือนกับบอร์ดบริหาร หรือทีมวางกลยุทธ์ระดับท็อปเลยค่ะ มีหน้าที่กำหนดนโยบายภาพใหญ่กำหนดทิศทางว่าองค์กรตำรวจจะเดินไปทางไหน ต่อมาชุดที่ สอง คือ กตร หรือคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ ถ้ากตช เป็นบอร์ดบริหาร กตร ก็จะทำหน้าที่เหมือนฝ่ายบุคคล หรือ เอช อาร์ กลางขององค์กรครับ คือจะดูแลเรื่องคนล้วนๆเลย ตั้งแต่การแต่งตั้ง โยกย้าย ไปจนถึงการจัดสรรคนให้เหมาะสม โดยยึดหลักระบบคุณธรรมเป็นสำคัญ และชุดสุดท้ายนี่แหละครับที่ถือว่าเป็นของใหม่และสำคัญมากๆ นั่นก็คือกรตร หรือคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ คณะกรรมการชุดนี้ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนโดยเฉพาะเลยค่ะ เป็นช่องทางให้คนทั่วไปสามารถร้องเรียนพฤติกรรมของตำรวจที่ไม่เหมาะสมได้โดยตรง พอมาดูสรุปในตารางนี้ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ คือเขาแยกบทบาทกันชัดเจนเลย กตช ดูเรื่องนโยบาย กตร ดูเรื่องคน แล้วก็กรตร ดูเรื่องข้อร้องเรียนจากประชาชน การแบ่งหน้าที่แบบนี้ล่ะครับ คือกลไกการถ่วงดุลอำนาจที่ว่า ไม่ให้ทุกอย่างไปกระจุกอยู่ที่เดียว ทีนี้ลองมาดูกันว่า ถ้าประชาชนจะร้องเรียนขั้นตอนมันเป็นยังไง คือกระบวนการนี้มันเปลี่ยนเกมเลยนะครับ เพราะเมื่อก่อนถ้าเราไปร้องเรียน เรื่องมันก็จะวนอยู่ในระบบตำรวจกันเอง อาจจะเงียบหายไปได้ง่าย ๆ แต่ระบบใหม่นี้เนี่ยมันเป็นการสร้างช่องทางร้องเรียนจากภายนอก ผ่านกรตที่เป็นอิสระ พอมีคำวินิจฉัยออกมา ผู้บังคับบัญชาก็ต้องทำตาม นี่คือการให้อำนาจกับประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมเลยครับ โอเค ทีนี้เราเห็นโครงสร้างใหญ่แล้ว แต่คำถามคือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ กฎหมายที่เขียนไว้สวยหรูจะเปลี่ยนพฤติกรรมของตำรวจจริง ๆ ได้ยังไง จุดนี้เองครับที่ประมวลจรรยาบรรณตำรวจฉบับใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้ามามีบทบาทสำคัญ นี่คือหน้าตาของเอกสารที่ว่าครับ เป็นกฎกตรว่าด้วยประมวลจรรยาบรรณของตำรวจ ถ้าพูดง่ายๆ มันก็คือการเอาหลักการใหญ่ ๆ ในพรบ มาย่อยให้กลายเป็นกฎที่จับต้องได้ เป็นข้อๆเลยว่าอะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ ซึ่งตำรวจทุกนายต้องปฏิบัติตาม ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือคำที่เราได้ยินบ่อยๆ อย่างเกียรติศักดิ์ ความซื่อสัตย์ หรือความเป็นธรรม ที่เมื่อก่อนมันอาจจะดูเป็นนามธรรม แต่ตอนนี้มันถูกแปลงออกมาเป็นข้อปฏิบัติที่ชัดเจนแล้ว เช่น ต้องไม่แสวงหาประโยชน์ส่วนตัว ต้องใช้อาวุธเมื่อจำเป็นเท่านั้น หรือต้องปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความสุภาพ มันทำให้การตรวจสอบง่ายขึ้นเยอะเลยครับ พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ทั้งโครงสร้างกฎหมายใหม่ ทั้งจรรยาบรรณคำถามก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันสำคัญยังไง มันสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับสังคมบ้าง ทั้งในมุมของประชาชน และในมุมของตำรวจเอง สำหรับประชาชน ชัดเจนเลยครับว่านี่คือการได้เครื่องมือใหม่ที่ทรงพลังขึ้น มีช่องทางที่เป็นระบบในการร้องเรียนและตรวจสอบการทำงานของตำรวจ ซึ่งต่างจากเมื่อก่อนมาก ส่วนในฝั่งของตำรวจเองก็มีสองด้านครับ ด้านหนึ่งคือมีมาตรฐานทางวิชาชีพที่ชัดเจนขึ้น เป็นกรอบที่ต้องปฏิบัติตาม แต่อีกด้านหนึ่ง กฎหมายนี้ก็มุ่งหวังที่จะสร้างระบบความก้าวหน้าในอาชีพที่เป็นธรรมมากขึ้น ให้วัดกันที่ผลงานและความสามารถจริง ๆ ไม่ใช่อิทธิพลหรือเส้นสาย ถึงตอนนี้โครงสร้างทางกฎหมายใหม่ทั้งหมดก็ได้ถูกวางเอาไว้แล้ว แต่แน่นอนค่ะว่า ตัวบทกฎหมายเป็นแค่จุดเริ่มต้น คำถามที่ใหญ่ที่สุดที่ยังไม่มีใครตอบได้ก็คือ โครงสร้างที่ออกแบบมาอย่างดีนี้ จะสามารถสร้างความไว้วางใจระหว่างตำรวจกับประชาชน ให้เกิดขึ้นจริงได้อย่างยั่งยืนหรือไม่ อันนี้คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ